สวัสดีค่ะ สรุปซีรี่ย์จีน เรื่องกฎล็อกลิขิตรัก ตอนที่สอง ในที่สุดหยางหัวหรือพระเอกก็ต้องหอบน้องเต่าชัยเสินออกจากบ้านไป โดยมีพ่อยืนดูอยู่ห่างๆอย่างเป็นห่วง พ่อมาช่วยพูดกับแม่ให้ใจอ่อน อย่าโกรธพระเอกเลย แต่แม่ก็บอกพ่อไปว่า ถ้าพระเอกไปได้ไกลกว่าโรงแรมหน้าหมู่บ้านให้ถือว่าแม่แพ้ พ่อบอกว่าถ้าพระเอกไปแล้วไม่กลับมา แม่ก็บอกว่าไม่เกินสองวันต้องกลับมาแน่ เพราะแม่รู้นิสัยลูกชายที่เธอเลี้ยงมาค่ะ ตัดฉากมาที่หยางหัวหรือพระเอก เขาก็ไม่ชอบโรงแรมนี้จริงๆค่ะ แต่ต้องทนเพราะไม่มีที่ไป ตัดฉากมาทางด้านทนายฉินหรือนางเอก เธอมีนัดกับพี่หุ้ยหรือประธานถังว่าจะไปวิ่งด้วยกัน พี่หุ้ยมารับนางเอกและพามาที่ฝึกโยคะของประธานหลันแทน วันนี้ไม่วิ่งแล้วค่ะ นางเอกเลยถามว่าทำไมถึงยังไม่ยอมปล่อยประธานหลัน ทั้งที่ลูกค้าก็มีไม่น้อย พี่หุ้ยเลยบอกว่าที่เธอทำไปทั้งหมดก็เพื่อสามีของเธอหรือประธานจินนั่นเอง เพราะแฟนเก่าของประธานจินมีฐานะที่ร่ำรวย สามีของแฟนเก่าประธานจินก็เจริญก้าวหน้ามาก พี่หุ้ยไม่อยากให้ประธานจินน้อยหน้าแฟนเก่าที่เลิกกันไป ถ้าประธานจินได้แต่งงานกับแฟนเก่า ก็จะมีชีวิตที่ดีและเจริญรุ่งเรือง พี่หุ้ยเลยอยากทำให้ประธานจินเจริญก้าวหน้า ไม่แพ้กับสามีของแฟนเก่าประธานจิน แล้วสองสาวก็คุยหยอกล้อเล่นกัน ทนายฉินหรือนางเอกคุยกับพี่หุ้ยอย่างสนุกสนาน ดูแล้วพี่หุ้ยหรือประธานถังก็เอ็นดูนางเอกของเรามากๆนะคะ เพราะความสามารถของนางเอกถูกใจพี่หุ้ย แล้วนางเอกก็คิดที่จะบอกพี่หุ้ยเรื่องสามีทิพย์ แต่ก็คิดถึงเรื่องสามวันที่หยางหัวหรือพระเอกให้เวลาเป็นสามีทิพย์ของเธอ นางเอกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะบอกพี่หุ้ยยังไง แต่แล้วนางเอกก็คิดได้ว่ายังไงก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ เธอเลยยังไม่ได้บอกพี่หุ้ยไปในตอนนี้ค่ะ ด้านประธานถังหรือพี่หุ้ย เห็นนางเอกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจะพูดก็ไม่พูด กลับเข้าใจว่านางเอกจะขอลาหยุดงานไปมีความสุขกับสามีที่นานๆจะได้อยู่ด้วยกัน เพราะสามีของนางเอกอยู่แต่ต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ พี่หุ้ยเลยสั่งห้ามนางเอกลาหยุดงาน และบอกให้นางเอกไปจับประธานหลันมาเป็นลูกค้าให้ได้ก่อน ตัดฉากมาทางด้านหยางหัวหรือพระเอก เขามาออกกำลังกายกับเพื่อนชื่อชัยเลี่ยง พระเอกบอกว่าครั้งนี้แม่เอาจริงแน่ๆ ชัยเลี่ยงก็เลยบอกให้พระเอกยอมแต่งงานไปเถอะ ชัยเลี่ยงเองก็เสียดายที่คนเก่งของมหาวิทยาลัย และเก่งระดับประเทศแบบหยางหัวหรือพระเอกของเรา เอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้าน ถ้าออกไปทำงานจะหาเงินได้เยอะแค่ไหนเนี่ย พระเอกก็ยังคงยืนกรานที่จะอยู่สมถะแบบนี้ ส่วนเรื่องแต่งงานพระเอกก็ยังไม่เห็นด้วยกับชัยเลี่ยงค่ะ ตัดฉากมาที่ทนายฉินหรือนางเอก ประธานถังหรือพี่หุยเมื่อรอนานแล้วไม่เห็นประธานหลันมาฝึกโยคะสักที ก็เลยโทรหา ประธานหลันบอกว่ากำลังเดินทางไปสนามบิน และตัดบทพี่หุยโดยบอกว่าเรื่องสมาคมผู้ประกอบการสตรีได้ให้เจ้าตันผิงหรือหลานสาว รับผิดชอบดูแลไปแล้ว อยากจะคุยอะไรก็ให้ไปคุยกับเจ้าตันผิงได้เลยค่ะ พี่หุยคิดว่าเมื่อประธานหลันหลบหน้าแบบนี้ พี่หุยเลยสั่งลุย ต้องไปหาเจ้าตันผิงเลย ทนายฉินหรือนางเอกก็สั่งงานลูกน้องทันทีผ่านกรุ๊ปแชท ให้ทนายฝึกหัดทุกคนหาประวัติทุกอย่างของเจ้าตันผิง แล้วให้มาสรุปที่ห้องทำงานของเธอตอนสิบโมงเช้า ตัดฉากมาทางด้านหยางหัวหรือพระเอกชายเลี่ยงก็ยังพยายามพูดให้พระเอกฟังแม่และแต่งงานไปซะ หรือจะแต่งงานแบบหลอกๆก็ได้ หรือที่พระเอกยังไม่ยอมอาจจะเป็นเพราะตอนที่พระเอกตกงานแถมเลิกกับแฟนอีกเลยรู้สึกท้อแท้ใช่ไหมชายเลี่ยงถาม พระเอกถามกลับว่าจะให้เขาโกหกพ่อแม่หรอชายเลี่ยงบอกว่าโกหกแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร และชายเลี่ยงยังบอกว่าพระเอกน่ะโชคดีที่เป็นผู้ชาย ถ้าพระเอกเป็นผู้หญิง เรื่องงานเรื่องแต่งงานก็จะถูกโยงอีรุงตุงนางกันไปหมด รับไม่ไหวแน่ๆ พระเอกก็คิดตามคำพูดของเพื่อนค่ะ พระเอกบอกว่าดังนั้นเพื่อจะให้ได้งานที่ดีก็ต้องโกหกสินะ ทำไมไม่รู้จักต่อสู้ ไม่ใช่โกหกเลี่ยงไป หรือยอมรับมัน ไม่งั้นก็จะไม่มีวันที่จะได้รับความเป็นธรรมแน่นอน ตัดฉากมาที่เฉิงแอนหุยทุกคนกำลังวุ่นวายหาข้อมูลของเจ้าตันผิง มีแต่อูเฟยที่ทำตัวชิลสบายๆ ไม่ร้อนไม่หนาวอยู่คนเดียว จนเพื่อนร่วมงานถาม อูเฟยกลับบอกว่ายังเช้าอยู่จะรีบอะไรกัน เพื่อนก็เลยถามกลับว่าไม่ได้ดูมือถือเลยเหรอ อูเฟยบอกว่าไม่ได้ดู เพราะกลับบ้านแล้วก็คือเวลาพักผ่อน มือถือก็ไม่ดู เพราะหมดเวลางานแล้ว ก็ความเป็นสาวน้อยเพิ่งเคยทำงานนะคะ ยังไม่เข้าใจคำว่าเรื่องด่วนค่ะ ทนายหลี่หรือทนายหลี่ใต้เอาคดีฟ้องหย่าคดีหนึ่งมาให้อูเฟยช่วยทำ แต่อูเฟยก็ปฏิเสธทนายหลี่ทันที เพราะเธอต้องช่วยทนายฉินหรือฉินซือนางเอกของเราก่อน เพราะเป็นงานด่วน ทนายหลี่ก็เลยคิดว่าอูเฟยได้เลือกข้างแล้ว ขออธิบายค่ะ ทนายหลี่กับทนายฉินเป็นคู่ปรับในที่ทำงานกัน พูดถึงเรื่องฝีมือก็สูสีกัน แต่ทนายฉินมีภาษีเหนือกว่าทนายหลี่ตรงศิลปะการพูด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เธอแต่งงานแล้วส่วนทนายหลี่ยังเป็นโสดอยู่ค่ะ ทนายหลี่ก็เลยมอบหมายงานให้ทนายฝึกหัดคนอื่นเอาไปทำแทนอูเฟย จอเชียนเชียนเพื่อนร่วมงานของอูเฟยเลยต้องมาอธิบายให้อูเฟยฟัง ว่าทนายระดับสูงเป็นหัวหน้าทนายฝึกหัดทุกคนจะใช้ใครให้ทำอะไรก็ได้ อูเฟยเลยถึงบางอ้อและคิดจะไปขอโทษกับทนายหลี่ โจเชียนเชียนก็อธิบายถึงความสัมพันธ์ของทนายหลี่กับทนายฉินให้อูเฟยฟัง อูเฟยฟังจบแล้วก็บอกว่าทนายหลี่กับทนายฉินแข่งกันไม่เกี่ยวกับเธอ ที่นี่ไม่ใช่วังหลวงว่าสั้น แอดนี่ขำหนักมากนะคะ เพราะถ้าใครเป็นติ่งซีรีส์จีนโบราณจะเข้าใจว่า ในวังหลวงมีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน สาวน้อยอูเฟยบอกว่าเธอแค่ไปขอโทษทนายหลี่เรื่องก็จบแล้ว โจเชียนเชียนเมื่อเห็นว่าอูเฟยไม่น่าจะเข้าใจ เลยอวยพรให้อูเฟยน้องใหม่โชคดีค่ะ ตัดฉากมาที่ในห้องของทนายฉินหรือนางเอก เมื่อถึงเวลาทนายฝึกหัดทุกคนก็มารวมตัวกันที่ห้องของทนายฉิน ทุกคนที่หาข้อมูลมาและมีข้อมูล ทุกคนต่างก็ยกมืออยากที่จะพูด มีแต่อูเฟยที่ไม่ยกมือ ทนายฉินหรือนางเอกเลยชี้ไปที่อูเฟย และบอกให้เธอเป็นคนพูดว่าได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเจ้าตันผิงมาบ้าง อูเฟยก็มีแต่ข้อมูลที่หาได้มาจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ข้อมูลพื้นๆที่ใครๆก็หาได้ นางเอกถามว่าข้อมูลเชิงลึกมีไหม อูเฟยบอกว่าเธอมีเวลาหาข้อมูลน้อย เลยไม่มีข้อมูลเชิงลึกค่ะ ทนายฉินหรือนางเอกของเราก็เลยเทศอูเฟยไปยกหนึ่ง และนางเอกก็ให้ทนายฝึกหัดคนอื่นบอกข้อมูลที่ทุกคนหามาได้ให้เธอฟัง เมื่อนางเอกได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว เธอก็มาสรุปข้อมูล ย่อยให้พี่หุ้ยหรือประธานถังฟังอีกทีหนึ่ง ตอนนี้พี่หุ้ยกับนางเอกออกมาข้างนอกกันแล้ว เพื่อออกมาพบกับเจ้าตันผิง พี่หุ้ยสั่งให้นางเอกลุยให้เต็มที่ นางเอกเลยบอกว่าถ้าทำงานนี้สำเร็จแล้ว เธอมีเรื่องที่อยากจะคุยกับพี่หุ้ย ก็พอดีกับที่เจ้าตันผิงเดินทางมาถึงพอดีก็เลยไม่ได้คุยกันต่อค่ะ พอเจ้าตันผิงมาถึงแล้วพี่หุ้ยเลยรีบขอโทษก่อน เรื่องคดีฟ้องหย่าที่ทำให้เจ้าตันผิงต้องแพ้คดี เจ้าตันผิงก็แสดงแสงยานุภาพทันที แต่นางเอกของเราก็เก่งกว่า ในที่สุดนางเอกก็สามารถปิดจ็อบดีลกับเจ้าตันผิงได้สำเร็จ พี่หุ้ยพอใจมากที่ได้งานกฎหมายของสมาคมผู้ประกอบการสตรี แต่เจ้าตันผิงกลับต้องการให้ทนายหลี่ใต้เป็นคนรับผิดชอบงานนี้ ประธานถังหรือพี่หุ้ยดีใจมากที่ได้งานของสมาคมผู้ประกอบการสตรี และปลอบใจนางเอกที่ทนายหลี่ใต้ได้งานนี้ไปแทนนางเอก พี่หุ้ยอนุญาตให้นางเอกหยุดงานได้ทันทีเลยสามวัน ไปพักผ่อนจูจีกับสามีได้ แล้วก็แยกตัวออกจากนางเอกไปค่ะ ทนายชินหรือนางเอกของเราก็เศร้าที่ไม่ได้งานนี้มาดูแล และคิดว่ามันไม่ยุติธรรม เพราะเจ้าตันผิงและประธานหลันยังไม่รู้ฝีมือของนางเอกเลย แต่กลับเลือกทนายหลี่ใต้ อารมณ์แบบอกหักไปเลยค่ะ กะว่าจะคว้างานใหญ่นี้ให้ได้ เพื่อจะได้บอกความจริงกับพี่หุ้ยเรื่องสามีทิพย์ที่นางเอกมโนขึ้นมาซะหน่อย ตัดฉากมาที่เฉิงแอนหุย ทนายหลี่ใต้ก็ส้มหล่น ได้รับผิดชอบงานใหญ่ของบริษัท ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยเลี้ยงเครื่องดื่มเด็กๆ ทนายฝึกหัดทุกคนที่แผนก ตัดฉากมาที่โรงแรม พระเอกยังคงพยายามที่จะคุยกับแม่ เพราะเขาไม่อยากอยู่ที่นี่ แต่แม่ก็ยังไม่ยอมใจอ่อน พ่อก็โทรมาบอกให้พระเอกยอมยอมแม่ไป และไปหางานทำซะ จะได้ไม่ต้องเจอกับแม่ พระเอกก็เลยไม่คุยนะคะ และวางสายไปค่ะ ตัดมาที่อู่เฟยกำลังเดินออกไปซื้ออาหารกลางวัน เธอก็โทรไปฟ้องคู่หมั้นของเธอ ที่โดนทนายฉินหรือนางเอกต่อว่าต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน และคู่หมั้นคนนี้ก็เป็นทนายความ แถมยังเป็นแฟนเก่าของทนายฉิน หรือฉินซือนางเอกของเรานั่นเอง ชื่อเถาจิ้นฮุยหรือทนายเถา แต่อูเฟยไม่รู้เรื่องนี้ เถาจิ้นฮุยก็ให้กำลังใจอูเฟยและบอกว่าถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องทำเขาจะเลี้ยงเธอเอง แอดเลยอยากมีคนมาพูดแบบนี้ให้ฟังจริงๆเลยค่ะ อยากจะอยู่บ้านเฉยๆเป็นคุณนายกับเขาบ้าง แต่วาสนาไม่มีก็เลยต้องไถนาต่อไป ตัดฉากมาทางด้านเถาจิ้นฮุยหรือทนายเถาที่สำนักงานกฎหมาย New World ก็กำลังคุยงานกับลูกน้องที่เป็นนักสืบชื่อกังจือ ทนายเถาให้นักสืบกังจือคอยจับตาดูประธานหลัน กังจือรายงานไป ทนายเถาก็ดูรูปไป หูก็ฟังไป ตาก็มองรูป และก็ไปเจอรูปหนึ่งในงานเลี้ยง ที่มีฉินซือหรือนางเอกอยู่ในงานด้วย ทนายเถามองดูนางเอกแบบนี้ล่ะค่ะ เหมือนคิดอะไรบางอย่างอยู่ ตัดฉากมาทางด้านอู่เฟยที่กำลังนั่งกินอาหารกลางวันอาหารกล่องนะคะ อยู่ที่ทำงานคนเดียว เธอไม่ได้ออกไปกินข้าวกลางวันกับเพื่อนๆ เพราะเสียใจที่โดนทนายฉินหรือนางเอกเทศไปเมื่อเช้า โจเชียนเชียนโทรหาอูเฟยและบอกให้อูเฟยเตรียมข้อมูลของประธานหลานให้เสร็จก่อนเลิกงาน และให้เก็บไว้เป็นความลับด้วย โจเชียนเชียนกำชับอีกว่า อย่าให้ทนายหลี่รู้เรื่องเป็นอันขาด และเมื่ออูเฟยทำเสร็จแล้วให้ส่งงานให้กับโจเชียนเชียนค่ะ ยายโจคนนี้เริ่มแปลกๆแล้วนะคะ ในสายตาของแอด ในที่ทำงานทุกที่แอดว่าคนแบบนี้ต้องมีพวกเราจะต้องได้เจอกันแน่ๆค่ะ แอดก็เคยเจอแต่อย่าให้เล่าเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะยาว มาสรุปซีรีส์กันต่อดีกว่านะคะ คราวนี้อู่เฟยตั้งใจมาก ข้าวเที่ยงไม่กินแล้วค่ะ ลุกไปทำงานเลย เพราะไม่อยากให้ทนายฉินหรือนางเอกของเราผิดหวังในตัวเธออีกนั่นเอง ตัดฉากมาที่ยังหัวหรือพระเอก เขาก็คิดถึงคำพูดของนางเอก ที่บอกว่าชอบรูปที่พระเอกเคยโพสต์ไว้ในเว่ยป๋อ พระเอกนั่งดูรูปที่ตัวเองโพสต์ก็เกิดคำถามว่ามันพิเศษตรงไหนก็นั่งดูไปแบบงงๆ เพราะไม่คิดว่ามันจะพิเศษตรงไหนนั่นเองค่ะ และแล้วพระเอกก็คิดวิธีต่อรองกับแม่ได้ โดยการที่พระเอกต้องลงประกาศหาเช่าแฟนสาวในปู่เจียง สักปีหนึ่งไม่ต้องรักกันก็ได้ นัดเจอคุยกันได้เลย ตัดฉากมาที่เฉิงแอนหุยทนายฉินหรือนางเอก โทรหาโจเชียนเชียนถามหาข้อมูลที่เธอให้โจเชียนเชียนหา นั่นไงแอดว่าแล้วและซีรีส์ก็ได้เฉลยแล้วนะคะ ว่าทนายฝึกหัดคนนี้กำลังหลอกใช้อูเฟยให้ทำงานแทนตัวเองอยู่ โจเชียนเชียนก็เลยมาถามกับอูเฟยว่าหาข้อมูลเสร็จหรือยัง อูเฟยยื่นแฟ้มข้อมูลที่หาได้ให้กับโจเชียนเชียนและบอกว่าเธอยังรอข้อมูลยืนยันบางอย่างอยู่ แต่โจเชียนเชียนบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว อูเฟยจะเดินตามโจเชียนเชียนเข้าไปหาทนายฉินด้วย แต่โจเชียนเชียนไม่ให้อูเฟยไปด้วย ร้ายมากนะเยโจ ต่อไปนี้แอดขอเรียกเยโจเชียนเชียนคนนี้ว่าเยโจตัวแสบนะคะ ตอนนี้อูเฟยก็รู้แล้วนะคะว่าเธอโดนหลอกใช้ เมื่อเยโจตัวแสบมารายงานให้ทนายฉินหรือนางเอกฟังเสร็จแล้ว นางเอกก็เลยถามว่าแค่นี้หรอ เยโจตัวแสบก็สตันไป นางเอกก็เลยถามว่ารู้ไหมประธานหลานไปไหนวันนี้ เยโจตัวแสบก็ไม่รู้อีก เพราะเธอไม่ได้เป็นคนหาข้อมูลนั่นเองค่ะ พอดีอูเฟยเข้ามาในห้อง เพราะอูเฟยได้ข้อมูลยืนยันที่เธอรออยู่เมื่อสักครู่นะคะ ว่าคืนพรุ่งนี้ประธานหลานกับหอการค้าเจ้อเจียงจะจัดงานเลี้ยงการกุศล นางเอกก็เลยถามว่าใครเป็นคนหาข้อมูลนี้ ยายโจตัวแสบรีบตัดบทชิงพูดก่อนเลย ว่าช่วยกันหาสองคนกับอูเฟยค่ะ แต่ทนายฉินก็รู้ทันอยู่ดี นางเอกก็เลยบอกให้ยายโจตัวแสบช่วยไปหาบัตรงานเลี้ยงนี้มาให้ใบหนึ่ง ยายโจตัวแสบก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน แต่อูเฟยช่วยหาบัตรงานเลี้ยงการกุศลนี้ให้นางเอกได้ แต่งานนี้ต้องพาคู่ไปร่วมงานด้วย นางเอกหรือทนายฉินมองไปที่รูปสามีทิพย์ของเธอที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงาน และคิดถึงเวลาที่หยางหัวหรือพระเอกให้แค่สามวัน ก่อนจะบอกกับอูเฟยว่าสามีเธอแซ่หยางชื่อหยางหัว ตัดฉากมาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งหยางหัวหรือพระเอกของเราก็พาชายเลี่ยงเพื่อนสนิทมาเจอกับสาวที่เขาลงประกาศเช่าแฟนไว้ เพื่อคุยตกลงรายละเอียดกัน โดยให้ชายเลี่ยงแสดงเป็นคนที่ลงประกาศแทนพระเอก และพระเอกก็จะนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆ เพื่อดูว่าคนที่นัดเจอโอเคไหม หยางหัวการละครก็มานะคะตอนนี้ ชายเลี่ยงก็บ่นให้พระเอกแต่ก็ช่วยเพื่อน พอมีผู้หญิงเดินเข้ามาในร้านชายเลี่ยงก็บอกว่าสาวคนนี้สวยใช้ได้ แต่ก็ไม่ใช่คนที่นัดเจออีกชายเลี่ยงก็เลยชวนพระเอกคุยระหว่างที่รอสาวที่นัดเจอ พระเอกบอกว่ากำลังหาห้องเช่าชายเลี่ยงถามว่ามีงบเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะช่วยหา พระเอกบอกว่า สองพัน ชายเลี่ยงเลยบอกว่าถ้าหาได้ราคานี้ในปู่เจียงให้มาบอกด้วยชายเลี่ยงจะไปเช่าด้วยคนค่ะ แล้วก็มีสาวอีกคนเดินเข้ามาชายเลี่ยงก็บอกว่าคนนี้ไม่ไหวอ้วนไป เตรียมจะหนีให้พระเอกจัดการเอง แต่ก็ไม่ใช่คนที่นัดเจออีก จนนางเอกเดินเข้ามาในร้านชายเลี่ยงบอกว่าถ้าเป็นคนนี้ใช่เลยเธอสวยมาก แต่นางเอกก็เดินตรงไปนั่งลงข้างๆหยางหัวหรือพระเอกเลยค่ะ และแนะนำตัวว่าเธอคือคนที่พระเอกนัดเจอวันนี้ พระเอกของเราหน้าชาไปเลยค่ะ ก็คงอายนางเอกชายเลี่ยงกับนางเอกต่างก็แนะนำตัวกัน พระเอกไม่พูดอะไรแต่กลับลุกขึ้นและจะเดินออกจากร้านไป นางเอกก็เลยพูดขึ้นว่าเห็นโพสต์ของพระเอกก็เลยอยากจะช่วยก็เท่านั้น อย่าเกลียดกันนักเลย พระเอกก็เลยพูดขอบคุณแต่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนางเอก แล้วก็เรียกชายเลี่ยงเดินไปขึ้นรถ แต่บอกไม่ให้ชายเลี่ยงออกรถ แล้วนางเอกก็ตามมาขึ้นรถด้วย ฝนก็กำลังตก นางเอกก็ยังตามตื้อพระเอกชายเลี่ยงก็งงว่าพระเอกกับนางเอกรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปสัญญากันตอนไหน นางเอกก็พยายามอธิบาย แต่พระเอกก็บอกว่าจะให้เชื่อคนที่โกหกได้ยังไง นางเอกก็เลยคิดถึงคำพูดของอาจารย์เปี้ยนจิ้ง ที่บอกว่าความดึงดันของนางเอกจะทำให้เธอเป็นทนายที่ดี นางเอกบอกว่าถึงแม้นางเอกจะไม่เห็นด้วยกับทนายเปี้ยนจิงที่ใช้วิธีโกหกเรื่องมีสามีแล้ว เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ทนายเปี้ยนจิงบอกว่าทนายเปี้ยนจิงเองก็เอาอนาคตของเธอเป็นเดิมพันกับเฉิงแอนหุยเหมือนกัน นางเอกบอกหยางหัว หรือพระเอกว่าเราทั้งสองคนต่างก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ให้พระเอกลองคิดดูอีกทีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ